สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์วิสามัญบันเทิงนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสันสตอแมน คอลัมน์นี้อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับฉบับวันที่สิบเก้าเดือนมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ชื่อว่า เข้าใจที่ไม่เข้าใจ หมายความว่ายังไง เนื้อหาใจความเนี่ยสันสตอแมนเริ่มต้นบอกว่า นึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะครับ นึกภาพไม่ออกบอกอารมณ์กับความรู้สึกของผู้คนเนี่ย บอกไม่ถูกเหมือนกัน กับภาพที่ ได้เห็นนักโทษซึ่งพักโทษอยู่ กับนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ย ควงแขนกันลงพื้นที่พบปะกับพี่น้องประชาชนแล้วก็สั่งราชการงานเมืองกัน แล้วก็นึกไม่ออกอีกเหมือนกันนะครับว่าในโลกใบนี้เนี่ยมันจะมีประเทศไหนบ้างหรือเปล่าครับที่เขาทำกันแบบนี้ ที่เขาทำกันได้ขนาดนี้ แต่ที่ทำให้นึกออกเนี่ยก็เป็นภาพแล้วก็ใบหน้าของเอลชาโปซึ่งเป็นนักค้ายาเสพติดที่มีอำนาจมีอิทธิพลมากที่สุดในโลกยุคนู้นล่ะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับในยุคนู้นเนี่ยเราก็ไม่เคยเห็นภาพของเอลชาโปเนี่ยเดินประกบเคียงข้างกับประธานาธิบดีหรือว่านายกรัฐมนตรีเพื่อลงพื้นที่ตรวจงานราชการแผ่นดินไปด้วยกันเลยนะครับไม่มีครับ ซึ่ง จะเป็นด้วยมหาเศรษฐีนักค้ายาผู้ยิ่งใหญ่เขาเขินอายหรือว่านายกมีคุณธรรมรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรหรืออย่างไรเนี่ยอันนี้มิอาจทราบได้นะครับ แต่เท่าที่ทราบ ความรู้สึกของคนไทยในขณะนี้เนี่ย คล้ายๆกับถูกเอาตีนเนี่ยเหยียบหน้ายิ่งพอได้ยินประโยคที่ว่าถ้าไม่ชอบผมต่างคนต่างอยู่ได้ยินประโยคนี้ด้วยแล้วเนี่ยอยากจะบอกอย่างนี้นะครับ อยากจะบอกว่านั่นสิครับ แล้วจะกลับมาอยู่เมืองไทยทำไมล่ะครับอยู่ทางโน้นก็ดีแล้วนี่ อ่ะ แล้วนั่นคงจะแค้นทะลุคุกเหมือนกันนะครับเพจ Facebook ที่ชื่อว่าทะลุวังเนี่ยถึงได้เอาข้อความซึ่งเป็นจดหมายของบุ้งทะลุวัง ที่ส่งออกมาจากเรือนจำโดยมีข้อความดังต่อไปนี้นะครับ บุ้งบอกว่าด้วยวิธีการที่คุณเลือกจะกลับบ้านคือการเอาเสียงของประชาชนไปแลก ทำให้คุณเนี่ยเป็นได้แค่นักการเมืองน้ำเลว คนหนึ่ง จดหมายฉบับนี้อยากจะพูดถึงคุณทักษิณและพรรคการเมืองที่แสนกลับกรอกของเขาสักหน่อยหนึ่ง ถึงจะอดอาหารเอาชีวิตและร่างกายแลกเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมถูกปฏิรูปอยู่ แต่ตอนนี้บุ้งก็ได้ข่าวของคุณทักษิณอยู่บ้างจากการที่เพื่อนๆเนี่ยเล่าให้ฟัง ในสายตาบุ้งคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนที่น่ารังเกียจเหลือเกิน ไม่ว่าจะเคยมีคุณงามความดีอะไรตอนนี้เกียรติยศและศักดิ์ศรีของคุณเนี่ยก็ไม่ต่างไปจากสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าปรสิต ส่วนคุณอุ๊งอิ๊งก็น่าเสียดายเหลือเกินคุณไม่จำเป็นต้องทำตามที่พ่อคุณสั่งทุกอย่างก็ได้แต่อนิจจาลูกไม้เนี่ยหล่นไม่ไกลต้นพ่อเป็นยังไงลูกก็เป็นอย่างนั้น ครั้งหนึ่งตอนที่ทะลุวังประกาศว่าจะไปเยือนเพื่อไทยเนี่ยคุณทักษิณเคยพูดว่าอย่าทะลุวังเลยมาทะลุทำเนียบเถอะ แล้วก็ให้การต้อนรับบุ้งเป็นอย่างดีอีกทั้งยังให้บุ้งและเพื่อนๆเนี่ยนั่งคุยกับคนของเพื่อไทยเพื่อฟังคำขอของบุ้ง ถึงแม้จะมัดมือชกไล่สื่อมวลชนออกจากห้องทั้งๆที่บุ้งเนี่ยต้องการให้เป็นการคุยแบบเปิดเผยก็ตาม คนของพรรคเพื่อไทยรับปากกับบุ้งว่าการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมนั้นง่ายมากและจะเป็นสิ่งแรกที่พรรคเพื่อไทยจะทำบุ้งก็ดีใจมากนะคะและเชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทยจะทำตามคำพูดเพราะคนที่ได้รับปากเป็นผู้ใหญ่แล้วและคนเราจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีได้ก็เพราะการรักษาคำพูดของตัวเอง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย โลกของผู้ใหญ่ กลับทำให้บุ้งเนี่ยผิดหวัง เมื่อพรรคเพื่อไทยตลบตะแลงกลับกรอกปลิ้นปล้อนอย่างน่าไม่อาย บุ้งและเพื่อนๆผิดหวังเสียใจและหมดสิ้นซึ่งศรัทธาในตัวพรรคการเมือง แต่ถึงกระนั้นความหวังที่จะทวงคืนความยุติธรรมให้กับคนเสื้อแดงและคนตากใบเนี่ย ยังไม่หายไปหรอกนะคะ บุ้งตะวันและแฟรงค์จึงเอาชีวิตเข้าแลกเมื่อความหวังไม่มีเราสามคนจึงเลือกสร้างมันขึ้นมาเอง โดยกลั่นจากชีวิตเลือดเนื้อและอุดมการณ์ของพวกเรา ที่เล่าเนี่ยเพราะอยากจะให้คนข้างนอกเข้าใจว่าที่เราทำ ไม่ใช่เพราะว่าพวกเราบุ่มบามก้าวร้าวทำอะไรโดยไม่คิด แต่เพราะนักการเมืองทำให้เราผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าและเราไม่เลือกที่จะนอนอยู่บ้านเฉยๆแต่เราต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในสังคม แน่นอนว่ามันไม่ง่ายนักหรอกค่ะ ทุกวินาทีที่ผ่านไปในตอนนี้เวลาของพวกเรานับถอยหลังลงทุกทีแต่พวกเราแลกได้เพราะเลือกแล้วที่จะทำ ขอให้คนข้างนอกที่ยังไม่หยุดสู้เนี่ยได้สู้ต่อไปสักวันหนึ่งชัยชนะต้องเป็นของประชาชนบุ้งยังคงยืนยันที่จะอดอาหารจนกว่าข้อเรียกร้องจะสำเร็จอยากให้ทุกคนเข้าใจบุ้งด้วยนะคะ นี่แหละครับเป็นจดหมายที่ทะลุคุกออกมานะครับ สารสตอแมนบอกว่านี่ถ้าเกิดว่าการต่อสู้กับขบวนการยุติธรรมและนักการเมืองเนี่ย ก็พอจะเข้าใจได้แหละครับ แต่ที่ไม่เข้าใจคืออะไรรู้ไหมครับ คือบุ้งเนี่ย ลามปามนะ แล้วก็ราวีเอากับสถาบันเนี่ยทำไปทำไมล่ะครับฮะ